โลกของเรากำลังเผชิญกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยมีมาก่อน และประเทศไทยเราก็ไม่ได้รับข้อยกเว้น ตอนนี้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกเปิดเผยว่าอุณหภูมิเฉลี่ยใกล้พื้นผิวโลกจะสูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมมากกว่า 1.5 องศาเซลเซียส สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบรรณสารติดเล่าซีซั่น2 วันนี้เรามีเรื่องราวเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน ตอนต้นรายการทุกท่านอาจจะเดาได้ว่าจะมาพูดถึงเรื่องโลกร้อนกับประเทศไทย เราได้ยินเรื่องโลกร้อนมาตลอดเวลา แต่จริงๆแล้วมันคืออะไร มีผลต่อเราอย่างไร เราจะมาสรุปสั้นๆให้ฟังกันนะครับ ภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นเมื่อความร้อนบนโลกเพิ่มขึ้น เนื่องจากเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปในชั้นบรรยากาศมากขึ้น จะทำให้ความร้อนถูกกักเก็บไว้ในบรรยากาศโลก และไม่สามารถระเหยไปในอวกาศได้ เจ้าตัวก๊าซเรือนกระจกทำหน้าที่ดูดซับความร้อนให้เหมาะสม และช่วยรักษาระดับอุณหภูมิของโลก ปริมาณก๊าซมากขึ้นก็ทำให้โลกของเราร้อนขึ้นด้วยครับ เหมือนกับวิธีการทำงานของกระจกรถที่จอดอยู่ในที่กลางแจ้งที่แดดร้อนมากๆ ก๊าซเรือนกระจกจะเก็บความร้อนไว้ภายในรถทำให้รถร้อน หลายคนน่าจะเคยสัมผัสเวลาที่เราเข้าไปในรถที่ร้อนมาก เราจะรู้สึกเหมือนถูกอบอยู่ในเตาอบร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ องค์ประกอบก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญและมีมากในบรรยากาศโลกได้แก่ คาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล เช่น น้ำมันดิบ ถ่านหิน มีเทน เกิดจากการเกษตร การปลดปล่อยจากบ่อน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ และการจัดการขยะ ไนตรัสออกไซด์เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีในการเกษตร การเผาไหม้ และมีสารอื่นๆ ไฮโดรฟลูออโรคาร์บอน เพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ไนโตรเจนไตรฟลูออไรด์ และซัลเฟอร์เฮกซาฟลูออไรด์ครับ ก๊าซเหล่านี้ที่มีมากขึ้นทำให้โลกเริ่มร้อนขึ้น ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การละลายของน้ำแข็ง ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น และผลกระทบในวงกว้างที่ตามมาคือ เรื่องสุขภาพ ความมั่นคงทางอาหาร การจัดการน้ำและสิ่งแวดล้อมครับ ตอนนี้อุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ World Meteorological Organization หรือองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก เปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ 66% ที่อุณหภูมิเฉลี่ยใกล้พื้นผิวโลกระหว่างปี 2566 ถึง 2570 จะสูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมมากกว่า 1.5 องศาเซลเซียส เป็นเวลาอย่างน้อย 1 ปี และมีความเป็นไปได้ 98% ที่อย่างน้อย 1 ใน 5 ปีข้างหน้า และตลอดระยะเวลา 5 ปี จะร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับ และจะเกิดอะไรขึ้นหากอุณหภูมิโลกพุ่งเกิน 1.5 องศาเซลเซียส จะกระตุ้นให้เกิดความเสี่ยงของวิกฤตการณ์หลายอย่าง เช่น สัตว์สูญพันธุ์ การตายของแนวปะการัง การละลายตัวของธารน้ำแข็ง ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น นำไปสู่สภาวะอากาศสุดขั้วต่างๆ ทั้งภัยแล้ง ไฟป่า น้ำท่วมรุนแรง และสารพัดภัยพิบัติธรรมชาติ รวมไปถึงการขาดแคลนอาหารด้วยครับ เพียงแค่เลขหลักเดียวขยับขึ้น จะส่งผลกระทบทวีขึ้นมาก แต่นั่นก็หมายความว่าการลดอุณหภูมิเพียงเลขหลักเดียว ก็สามารถช่วยโลกได้เหมือนกัน เรายังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะสายเกินไป หากมนุษย์จะช่วยภาวะโลกร้อน ด้วยการยุติการเผาเชื้อเพลิงฟอสซิล ถ่านหิน หรือก๊าซ และหันหน้าไปสู่การใช้พลังงานสะอาดอย่างเต็มกำลัง หรือจะเริ่มต้นได้จากตัวเราเองง่ายๆ เช่นการแยกขยะ การลดใช้พลาสติก การลดใช้พลังงาน การปลูกต้นไม้เป็นต้น ซึ่งวิธีการที่ยกตัวอย่างเหล่านี้เราสามารถทำได้ทุกคน ใน EP ต่อไปเราจะมาแนะนำวิธีการที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงโลกของเราด้วยตัวเราเองกันนะครับ ในวันนี้ก็หมดเวลาของเราแล้ว เจอกันใหม่ในวันที่ 1 ของทุกเดือน เวลา 1 ทุ่มตรง วันนี้สวัสดีครับ